สิ่งประดิษฐ์ที่อันตรายที่สุดในโลกโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นปืน เป็นนิวเคลียร์ เป็นอุปกรณ์ที่ทำลายล้างอะไรก็ตาม แล้วแต่ที่คุณจะนึกได้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันทำลายเพียงแค่ขอบเขตพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่อันตรายมากที่สุดนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือมีทั่วทุกมุมโลกแล้ว โทรศัพท์มือถือเป้าหมายและเจตนาคือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราทำงานได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ทำลายธุรกิจที่เกี่ยวกับทีวี คอมพิวเตอร์ นาฬิกา กล้องถ่ายรูป กระจกส่องหน้า หนังสือพิมพ์ เกมแบบพกพา โทรศัพท์บ้าน แฟกซ์ ปฏิทิน ธุรกิจที่กล่าวมานี้ ล้วนแต่หายนะทั้งนั้นเมื่อโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้น และทางด้านสุขภาพจะเป็นทางด้านสายตา เส้นคอเอ็นบ่าไหล่ และกระทั่งคลื่นสมองถูกทำลายล้างทำให้เราเองมีอายุของอวัยวะต่างๆ สั้นลงด้วยคลื่นและการใช้โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง และทางด้านความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง ครอบครัว เพื่อนมิตร ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราเองก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตรวจเช็คงาน ตรวจเช็คข่าว ตรวจเช็คกิจกรรมตลอดเวลาทำให้ความสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนรักครอบครัวและเพื่อนมิตรจางหายลงไปนั่นเอง และเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรล่ะ ถ้าเราเองยังจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ สิ่งนั้นนะครับ จะต้องมาคิดและต่อยอดกันต่อไป เขาคือสิ่งที่อำนวยความสะดวก และเขาก็คือสิ่งที่มาทำลายเราในโลกมนุษย์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ